จะพาไปดูอีกหนึ่งที่ครับตอนนี้โควิดต้องบอกว่ามันลามไปแทบจะทุกจังหวัดแล้วอะ
ทุกจังหวัดแล้วค่ะ
ตอนนี้อย่างที่โคราชครับที่ตลาดสดปากช่องตอนนี้ต้องมีการสั่งปิดตลาดด่วนๆเลยนะฮะ14 วันหลังจากที่ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่พบผู้ติดเชื้อมาแล้วเนี่ยมากกว่า200 คนนะครับนี่คือสภาพตลาดสดเมืองปากช่องที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ ทุกร้านทุกที่ต้องปิดทั้งหมดนะครับหลังจากที่เทศบาลเมืองปากช่องเนี่ยสั่งปิดตลาด14 วันเนื่องจากตอนนี้เนี่ยพบผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยมากกว่า200 คนในเวลาเพียงแค่ไม่กี่วันครับทั้งพ่อค้าแม่ค้าลูกจ้างทั้งคนไทยทั้งต่างด้าวแล้วก็คนที่ไปจับจ่ายซื้อของตอนนี้เนี่ยก็มีคนติดมากมายเหลือเกินแล้วก็รอคัดกรองอีกเยอะมากแต่ว่าคนที่ติดเชื้อส่วนใหญ่เนี่ยอาการไม่รุนแรงเท่าไหร่ก็เลยตอนนี้เก็บตัวแล้วก็รักษาตัวอยู่ที่บ้านผู้นำชุมชนสาธารณสุขตอนนี้ก็ ประสานงานติดตามอาการกันอยู่ตลอดนะครับรวมทั้งให้ยารักษาตามอาการด้วยเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโรงพยาบาลปากช่องเนี่ยเต็มเลยฮะ
อืม
คือถ้าหากมีอาการหนักเนี่ยก็จะไปส่งที่ปากช่องนานาซึ่งจุดที่ตอนนี้ที่น่าเป็นห่วงเนี่ยนอกจากเรื่องของพ่อค้าแม่ค้าที่เขาติดแล้วนะฮะ ทางเทศบาลเนี่ยเขาเป็นห่วงเรื่องของรถพุ่มพวงมากไม่ว่าจะเป็นรถปิกอัพรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยซึ่งมารับของที่นี่แล้วก็นำของเนี่ยไปขายตามพื้นที่ตามชุมชนต่างๆซึ่งบางทีเขาอาจจะยังไม่เห็นข่าวเขาอาจจะยังไม่รู้ก็ได้
ทำไมคะ อ๋อ
ตอนนี้เนี่ยทางเทศบาลนี่ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงในเรื่องนี้มากเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านนายกเทศมนตรีเมืองปากช่องกันหน่อยนะครับว่าท่านเป็นห่วงจุดไหนมากที่สุดนะฮะ
สดก็ปิด 14 วันครับเพื่อทำความสะอาดแล้วก็คัดกรองผู้ติดเชื้อที่ยังไม่แสดงอาการ ก็ เมื่อวันอาทิตย์ก็ ตรวจคัดกรอง 200 แล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้ก็ตรวจคัดกรองอีก 300 นะครับเพื่อค้นหาผู้ติดเชื้อแล้วก็จะนำเข้าสู่ระบบ ไปโรงพยาบาลสนามไปโรงพยาบาลปากช่องนานาเนี่ยนะครับ
ตอนนี้เท่าที่ทราบเนี่ยประมาณเนี่ย มีผู้ ติดเชื้อแล้วประมาณเท่าไหร่ครับตั้งแต่วันแรก
ครับตั้งแต่วันแรกมาก็คงประมาณ190 ราย ประมาณ
โอ้โหนี่ก็เป็นความเป็นห่วงนะของทางเทศบาลนะตอนนี้ก็ต้องสั่งปิดไปก่อนแล้วกันนะครับผม